เล่นว่าวเหรอ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยเล่นว่าวอย่างนี้เองใครสอนน่ะ
สอน
ใครสอนคะ
มันยังสอน
น้องเนมสอน อ๋อ เล่นอย่างนี้เหรอเล่นว่าวอย่างนี้เหรอ
อันนี้
อ๋อ โอ้โห ว่าวเขาเล่นอย่างนี้เหรอ ฮะ เอาไปตรงหน้าพัดลมสิไม่มีลมเลย โน่นไปหน้าพัดลมโน่น
ไม่เอา ไม่ใช่อยู่นู่น
ใช่เหรอเขาเล่นอย่างนี้เหรอว่าวอ่ะ เออ โอ้โห โอ้โห อ้าว